ดวงคนวันอาทิตย์นะครับ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มต้นที่งานหรือธุรกิจของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ใบแรก ห้าเจ็ด อันนี้สอง เก้าหนึ่ง และอันนี้ ห้าสี่สี่ห้า นะครับ ดวงคนวันอาทิตย์เรื่องของงานหรือธุรกิจ ก็จะมีปัญหาคาราคาซังที่แย่ๆมาก่อนหน้านี้ พอมาถึงเดือนนี้ก็เคลียร์ได้โล่งขึ้นนะครับ แต่ตัวเงินที่ทำให้รู้สึกว่าคนทำธุรกิจจะร่ำรวยมันไม่ปรากฏ แสดงว่าทรงๆตัวอยู่นะครับ อาจจะกลายเป็นว่ามีเวลาไปไหว้พระสวดมนต์ทำบุญซะมากกว่า อาจจะเป็นเดือนที่ไปทางบุญกุศลนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรก็จะมีผลงานดีเด่นก่อนสิ้นปีนะครับ เป็นที่ยอมรับ เป็นที่นับถือหรือมีโอกาสได้ถ่ายทอดหรือสอนคนแบบนั้นมากกว่า ถัดมานะครับ ความรักความสัมพันธ์คนวันอาทิตย์เดือนธันวาสองห้าหกเจ็ดเป็นแบบไหน เรามาดูกัน อ่า เลขนี้ เลขนี้ และอันนี้นะครับ เป็น สองห้าสามหกหกหก ถือว่าความสัมพันธ์ออกมาดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะงองแงงงองแงงก่อนหน้านี้ เพราะว่าจะมีโอกาสได้มีความสุขต่อกัน ใกล้ชิดกันมีความสุข อันนี้มองในมุมคนรัก ถ้าเกิดเป็นคนรอบข้างที่ทำงานหรือที่บ้าน ก็เป็นแนวว่าได้สังสรรค์พบปะ มีการมอบของขวัญหรือสิ่งดีๆให้แก่กัน ถือว่าความสัมพันธ์ออกมาดีเนาะ น่าอิจฉาเหมือนกันคนวันอาทิตย์เดือนธันวา
อายุเจ็ดสิบปีป่วยเป็นโรคเบาหวานไตความดัน ตอนแรกเลยก็น้ำตาลก็ขึ้นเยอะสองร้อยกว่า ไตก็สี่ขั้นสี่กว่า แต่ตอนนี้ลดเหลือสามต้นต้น และน้ำตาลก็เหลือร้อยแค่ร้อยสี่สิบห้าเพราะฉันกินภูคาว ก่อนเลยมันก็อ่อนเพลียถ้าน้ำตาลมันสูงมากแล้วก็จะไม่สบาย หมอเขาจะให้กินยาขับปัสสาวะตลอด เราก็ต้องกินทุกวัน แบบก็เข้าห้องน้ำทีก็เยอะ เมื่อก่อนเดินไกลก็ไม่ได้ไม่ค่อยไหว แต่เดี๋ยวนี้ก็เดินได้ ดูแข็งแรงขึ้นนะเมื่อก่อนนี้ทำอะไรหน่อยก็เหนื่อยเดินก็เหนื่อยมากเลย แต่ตอนนี้เดินพอไหว เดินไกลก็พอได้เมื่อก่อนไม่ได้เลย มันจะปวดขา แต่ตอนนี้มันก็ไม่ปวดแล้ว ตอนนี้ก็เบาลง แล้วเบาหวานก็ลดลง เข้าห้องน้ำก็น้อยขึ้น เมื่อก่อนเข้าทั้งวัน เดินทั้งวัน หมอเขาก็จะเตือนว่า คือให้เราลดอาหารได้ ไม่ให้กินเค็มอะไรเงี้ย นี่เราก็ทำอย่างนั้นกินจืดด้วย แล้วก็มากินอาหารเสริมนี่ด้วย หมอก็บอกว่าดีขึ้น ไต ป้าก็ลดลงเยอะแล้วหมอก็ว่าดีขึ้นเพราะที่ก่อนไปมัน ไตเยอะมาก ไกลกับจะต้องล้างเลยเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ลดลงเยอะแล้วความดันเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงแต่ตอนนี้มันก็ลดหมดอะทุกอย่าง ความดันมันก็เหลือแค่ร้อยยี่สิบแปดวันนี้
อืม
ธรรมดาโอ้โหสองร้อย กว่าจะวัดได้นานมาก แต่วันนี้มันแค่ร้อยยี่สิบแปดมันก็ลดหมดทุกอย่างอะ พอตอนเนี้ยไม่ได้ไปแล้วเพียงแต่หมอนัดสามเดือนก็ไปก็คือร่างกายก็แข็งแรงขึ้น ถึงได้พูดได้ว่า ความจริงเนี่ยมันก็พูดได้ง่ายไง
อืม
คือเราก็ไม่ได้แกล้งอ่ะเพราะเราประสบมาทั้งหมดเลยเป็นมานานมาก
นี่ อืม
สามสิบสี่สิบปีแล้วนะเป็นอ่ะให้เก้าสิบเลยค่ะ ดีขึ้นเยอะ
สุดท้ายนะครับ การเงินทุกคนอยากรู้การเงินและโชคของคนวันอาทิตย์เดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด จะเป็นยังไง ก็จะเป็นแบบนี้ หกเจ็ด หกเก้า แล้วก็เจ็ดเก้า แบบนี้ ก็ต้องบอกว่ามีเงินเข้ามาแล้วก็จ่ายกระจุยกระจายช้อปปิ้งแหลกหรือมีเหตุให้ได้ใช้เงิน แต่ดูแล้วเป็นการใช้เงินแบบมีความสุขนะครับ ก็สิ้นปีอาจจะไปเที่ยวหรือจ่ายอะไรเพื่อเป็นรางวัลให้ตัวเองตอนเดือนธันวา ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าเป็นการจ่ายอยู่ใน งบที่เรารับไหวนะครับ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งตัวเลขชุดนี้จะมีโชคหรือเปล่า ถ้าโชคไม่ใหญ่โชคขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับ เล็กหน่อยเนี่ยมีโอกาสได้ แต่ถ้าหวังร่ำรวยโชคใหญ่อาจจะไม่มี ทั้งหมดนี้คือ คำพยากรณ์คนเกิดวันอาทิตย์เดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ